สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราจะมาสอนเล่นลูเมียภายใน 3 นาที ไอเทมรูนพลังแฝงตามนี้เลยครับลูเมียเป็นฮีโร่สาย mage skill ที่ 1 ของเธอเป็น skill ที่สามารถสร้างความเสียหายให้กับศัตรูได้อย่างรุนแรง passive skill ของนาง ทุกคนเห็น stack ตรงใต้เลือดมันไหมครับ ถ้าเกิดเราใช้ skill 1ปุ๊บ stack ก็จะเพิ่มขึ้น และถ้าเกิดเราใช้ครบ 2 ครั้งปุ๊บเราจะสามารถใช้ได้อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งการโจมตีครั้งสุดท้ายเมื่อกี้มีความพิเศษนะเพราะถ้าเกิดใช้โดนศัตรูเมื่อไหร่ปุ๊บ ไม่ใช่ว่ามันจะตายนะ เมื่อเก็บ stack ได้ครบปุ๊บ แล้วใช้อีกครั้งหนึ่งศัตรูก็จะลอยครับผม และลอยนานมากด้วยจ้า ต่อมา skill ที่2 skill ที่ 2 นั้นสามารถสะบัดศัตรูที่อยู่ใกล้เราได้ครับผมอย่างเช่นอย่างนี้ ซึ่งถ้าสะบัดโดนเมื่อไหร่ ความเร็วศัตรูจะลดลง และความเร็วของเราจะเพิ่มขึ้นครับผม ต่อมา ultimate ของนาง ถ้ากดใช้ปุ๊บจะเป็นการเปิดและสามารถจู่โจมศัตรูทุกตัวได้ครับผม ซึ่งถ้าโดนศัตรูศัตรูจะติด stun พร้อมกับสร้างความเสียหายให้ด้วยครับผมโคตรโกง แต่แน่นอนครับว่า skill นี้ศัตรูสามารถหลบได้เช่นกัน อย่างเช่นนี่เห็นปะมันหลบได้เว้ย ต่อไปวิธีเล่น มีหลายคนบ่นว่าใน rank นี่แทบจะไม่ได้เล่นเลย เพราะว่าโดนแบนตลอด ผมจึงจะมาบอกถึงวิธีการที่จะทำให้ทุกคนได้เล่นตัวนี้ครับผม นั่นก็คือเล่นในโหมดธรรมดาครับ จบ ปิ้ง ตัวนี้เล่นง่ายๆครับ อย่างแรกเลยคุณต้องอัพ skill 1นำเพราะ skill 1สร้างความเสียหายได้แรงมาก skill 2แนะนำให้อุ้ยเชี่ย กูยังไม่ทันได้พูดจบเลย ตายทีหลังอย่าห้ามกับพี่ไอ้น้อง ผมขอแนะนำว่า skill 2เนี่ยเก็บไว้ใช้ตอนที่มีตัวล้วงเข้ามาหาเราดีกว่าครับผมพอมีตัวล้วงมาหาเราปุ๊บเราก็กด skill 2ป้าบเลยทันที ผมบอกเลยว่าตัวล้วงล้วงเราไม่ได้อย่างแน่นอนครับผม นี่ครับผมมีตัวล้วงเข้ามาแล้วก็สะบัดบล็อกเข้าไป ใช้ skill ต่อ skill ต่อนี่ทำให้ลอยทำให้ลอยแล้วก็ตายครับผมตัวล้วงมาปุ๊บปล่อย skill 2ไปเลยจำไว้นะครับเปิดด้วย skill 1ก่อน ปั๊บก็ให้โดนด้วยจ้าได้ไหมได้ เปิดด้วย skill 1ต่อเอ้าบูมกระเด้งครับผม เก็บ stack ให้เยอะๆนะทุกคน ตูมตูมตายไหมไม่ตายครับผมน่าเสียดายอาจจะมีบางคนสงสัยว่า ulti ต้องใช้ตอนไหนล่ะคะมันมีวิธีใช้อยู่ 2 วิธีครับผมวิธีแรกใช้เปิด map ครับผมเกิดเห็น map มืดๆเนี่ยกด ulti เข้าไปเลยส่วนวิธีที่ 2 ก็คือใช้ตอนที่เพื่อนเราและอีกฝั่งมันสู้กันอยู่เว้ยซึ่งถ้าใช้ตอนนั้นเนี่ยโอกาสที่ ulti ของเราจะโดนฝั่งตรงข้ามนั้นมีสูงมากเพราะงั้นใช้ตอนนั้นได้เลยครับเกิดการบวกขึ้นแล้วนะฮะกด skill ulti เข้าไปเลยครับผม นั่นแหละฮะเอาแล้วผมเห็นว่าเอลสูมันตีเราอยู่ เป็นไงสุดยอดปะถึงแม้ว่าตัวเราจะอยู่ไกลแต่เราก็สามารถช่วยแกได้นะเพื่อน วิวิวิตูมนี่ตายเป็นไงทุกคนไอ้ cooldown ulti แบบแป๊บเดียวนะไม่นานนะ20กว่าวิ map มืดกด ulti ครับผม ตูมเป็นไง อย่าไปกลัว สะบัดบ๊อบแล้วก็พุ่งเข้าไป อยู่ใกล้ใช่ไหมสะบัดเลยสะบัดใส่เลยง่ายๆครับผม skill 1เข้าไปปั๊บลอยแต่ skill 1ไม่โดนเพราะว่าเกมจบซะก่อนนี่เลยครับก็คือการเล่นลูเมียประมาณนี้ครับผมจบปิ้ง